อ่ะ นี่นะครับผม I'am Soul Cat Gaming วันนี้จะ มาสอนระบบ
น้องมันมี IP โบนัสของแลนไหมครับ
ฮะ
IP โบนัสของแลนมีไหม
ไม่มีครับ โอ้ย เมื่อกี้ลูกค้าถาม เอามาต่อ คือสาวคนที่โคตรมือใหม่นะครับ คือแบบ เล่นไม่เป็นจริงๆ หรือกะอยากลองเปลี่ยนแนว ผมจะสอนตั้งแต่ สร้างห้องควบคุมอะไรประมาณนี้เลย คือเน้นนะครับสำหรับคนโคตรมือใหม่และอยากเปลี่ยนแนว มาเริ่มกันเลย อันดับแรกเรามาสอนวิธีการสร้างห้อง <laughs> อันนี้ก็เป็นโหมดแต่ละโหมด ซิงเกิล เล่นคนเดียว ทีม death training คือที่ผมจะสอน training คือการยิงเป้า อันนี้ก็อ่านตามมันง่ายอยู่ เกมเนี้ย ใส่รหัสก็ เนี่ย ด่านที่นิยมก็เนี่ยมันจะบอกมันอยู่ เปลี่ยนด่านก็คลิกตรงเนี้ย ดูปืนดิ โอเค ครบ แล้วก็ ขอเปิดกล่องก่อน มันได้แล้ววะ เฮ้ยอะของฟรี แต่ไม่ความแรงเหมือนเดิมทุกอย่าง ใช้แก้ขัด มันก็กดเริ่มกันเลย อันนี้ผมก็ทำให้พวกพี่ๆผมด้วยแหละ เขาจากเกม Audition อยากมาเกมนี้ แต่เขาอยากเปลี่ยนแนวเขาอาจจะไม่รู้อะไร เฮ้ยแหลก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  อาจจะแหลกหน่อย ไม่ได้ใช้โปรแกรมแฟบอัด ใช้โปรแกรมในเกม นี่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กดมันจะ ดูเลขหนึ่งบนคีย์บอร์ด ไม่ใช่แป้นตัวเลข หรือว่าเปลี่ยนตรงลูกกลิ้งออกก็ได้ แต่แนะนำให้เปลี่ยน พยายามหัดเปลี่ยนบนคีย์บอร์ด นี่ 1ปืนหลัก 2ปืนพก 3มีด 4ระเบิด นี่ ระเบิด มันจะมี ผมซื้อมา2อย่าง คือถ้า นี่ เราถือระเบิดแบบนี้ ดู ตุ่ม แต่ถ้าเราอยากได้อีกระเบิดหนึ่ง มันเป็นระเบิดแสง มันไม่ทำร้ายศัตรู แค่ทำให้แสงมันเข้าตาแบบนี้ ตุ่ม แบบเนี้ย ทำให้ศัตรูมองไม่เห็น แล้วก็บุกยิง ปุ้งปุ้งปังปัง แล้วก็สอน ปืนสไนนะ ห้ามเล็งครับ ห้ามเล็งค้างแบบนี้ ห้ามเล็ง เห็นปะ มันจะไม่โดน เห็นปะ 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 อัน ห้ามเดินเล็ง แต่ถ้าแบบอยู่เฉยๆแล้วเล็งได้ แต่เรื่องกระโดดค่อยอีกสเต็ปหนึ่ง นี้ผมก็กดจำ คือ นี่ ถ้าจะเล่นแบบ ผมนะนี่ถนัดคือ ถ้าจะเล็งปุ๊บจะยิงแบบนี้ แต่เมื่อกี้วืดแค่จะสอนสับมีด คือมันไม่มีระบบกด Q ในเกม PB มันไม่มี ระบบกด Q ลืมตั้งมุมมองว่ะช่างเหอะ คือถ้าคนยศเยอะๆหรือคนเล่นเป็นนะ คือผมเล่นอ่ะจะเป็นแบบนี้ โอ้ยเชี่ย ถ้ายิงไม่ได้ก็ใช้ปืนพก เดี๋ยวทำให้ดู ปึ๊บ นี่โหมดยิงเป้าเทรนนิ่งครับ ยิงไม่ออก ผมกากจริงยอมรับตัวนี้ ไม่เคยปั๊มหรอกแต่ ตอนแรกๆซื้อแต่คูณ2 double up แล้วก็มีด บวก EXP แหลก <laughs> คารัก เกมเนี้ย ไม่ต้องเน้นแม่นมากเพราะเท่าที่ดูนะ กระสุนอะมันเคยแบบมันเหมือนบางครั้งมันจะติดก้นติดตัวไปแล้วแบบเนี้ยดูนะ ผมก็ทำไม่เป็นหรอกมัน คือบางครั้งเล็งยังไง อาจจะไม่โดนก็ได้ แต่มันต้องพูดถึงปืนกลอันนี้พูดถึง snipe ก่อน snipe นะห้ามยิงแบบนี้ ห้ามยิง ห้ามยิงมันจะช้า นะ ให้ยิงแบบนี้ นี่ อันนี้ หรือว่า นะ เนี่ย เราก็ต้องพยายามหันเมาส์ให้ต่ำๆไว้แต่อย่าต่ำมาก ระดับเอวอ่ะแน่ๆคือเอาระดับเอว ไม่ต้อง ขามันจะโดน มันจะ บอกไม่ถูกว่ะ เชี่ย ไอโก้แคทเกมครั้งแรกเป็นเกมออนไลน์ซะงั้น ดูนะ ผมจะทำให้ดูให้ยิงครบ30ตัว เอ้ย15ตัวก่อนอันนี้เป็นพวกปืน sniper PSG1 เชียแปลก หวย เอ้า รู้แหละ ทีมปรับเมาส์ <laughs> ได้แล้ว เอา ชีวิต ผมไม่มีชักไวโทษที น่ะ <laughs> ไม่มีชักไวเล่นไม่ค่อย โอ้ย ไก่จริงๆอ่ะ สำหรับคนโคตรมือใหม่ พูดจริงๆโคตรมือใหม่ โคตรมือใหม่นะครับ พวกเด็กเกรียนเด็กอนิยายถ้าผมไม่อยากรู้ว่าพวกคุณเก่งมาจากไหน คือคลิปนี้มันเกรียน ถ้าจะมาโด่งมาด่าอย่าเลย โอเค 15 ตัวแล้วก็ฆ่าตัวตายกัน <laughs> แล้วจะเปลี่ยนปืน แต่รู้สึกชิบหาย ปืนกลลืมเอามา ลืมเอาระเบิดมา ไม่เป็นไร คราวนี้ผมก็ใช้ปืน FN File น่าจะอ่านว่า FN File ปืนนี้ก็เป็นปืนที่ลั่นเร็วมาก ชนิดนึง ถึงขั้นโกงได้ในหลายๆคน แต่ ในความคิดของผมอะ ถ้ามันโกงจริง GM เขาไม่เอามาขายหรอก ซึ่งเท่าที่ดูปืนเนี้ย มันไงวะ มันมีข้อเสียนะ จริงๆ คือกระสุนมันหมดไว เอ๊ะ มันลั่นเร็ว มันก็กระสุนน่าจะหมดไว มาดูการดีด ดูดิ มันดีดอะ ปุ๊บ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  แล้วมันจะหยุดประมาณนี้ ซึ่งแนะนำปืนเนี่ย โดดยิงครับ โดดยิง แล้วบังคับเมาส์ มันจะง่าย ทุกปืนเนี่ยให้โดดยิง ถ้าเป็นไปได้ก็ยิงเป็นเทียร์ชุด เพราะมันกระสุนหมดไว แต่ว่าที่ผมกระโดด ถ้าคนมือใหม่ ผมบอกนะ กด spacebar เอาก็ได้ มันจะโดนง่ายกว่าเยอะ <laughs> แต่ผมกดจำเอา กดจำแล้วต้องสอนอีกคลิปหนึ่ง กระโดดธรรมดา โอ้ยเฮียเฮียเฮีย โอ้แทบหมดแม็ก ไม่เคยกระโดดธรรมดาวะ เราจะยิงให้ครบ ส่วนปืนกลนะ คือถ้าพยายามยิงให้หมดแม็ก พยายามใช้ทุกนัดให้มันคุ้มค่า ปืนกลอ่ะ คือ ยิงศาสตร์อ่ะ ถูกแล้ว แต่ว่าที่บอกให้คุ้มค่าคือ แต่ถ้าไปเล่นพวกด่านทีมเนี่ย คือมันน้อยอ่ะ ที่จะมีใครไปบุกเดี่ยวใช่ป่ะ คือส่วนมากจะแห่ ไม่ใช่แห่แบบแบ่งกระจายสักด้านละ3ด้านละ2เงี้ย ซึ่งนี่ ผมทำให้ดู ยิงเป็นชุดเห็นปะเหลือ22นัด แล้วพอยิงศาสตร์ เหลือ20มันไม่ต่างเท่าไหร่หรอก นี่อีกอย่าง เนี่ย มันดีอย่างหนึ่งเว้ย จะหา แป๊บนึง ไหนวะ มีป่าวะ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง ไหนอ่ะ นี่ คือระยะกลาง ปืนพวกเนี้ยมันจะแม่นในระยะกลางด้วย แม่นมากจริงๆ ถ้ายิงเป็น ดู ปู แต่ถ้าเล่นพวก AK มึงเอ้ย ยิงปักปักปัก <laughs> AK ก็ไม่เก่งหรอก ไม่เป็นเลยมั้ง ใส่ FN ไปอะ ปืนโกงดิ เดี๋ยวอะ มันแม่น มันแม่น คือมันแม่นจริง ปืนพวกเนี้ย ไม่โดน <laughs> เอาการตั้งปืน ปืนกล ประมาณเนี้ย เอวอะ ปกติคอยดูนะ เอ้ยเชี่ย เอาใหม่ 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 อีเหี้ยเอ้ย อันนี้ปล่อยมันไป ไป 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 ไก่หลบไป เดี๋ยวนะ กระโดดธรรมดา พยายามบังคับ บังคับเมาส์ ให้มาอยู่จุดกลาง หรือถ้าเป็นไปได้นะ อันนี้สอนทริคไง ไหนวะ ถ้าเราแบบเจอพวกไก่เนี้ย เจอแบบนี้ใช่ป่ะ เอายิง ปุ๊บ ให้ทำเป็นกลมวงกลมไว้ ถ้าพวกมันแบบกระโดดไม่เป็นอะไรเงี้ย พวกบิกินก็น่าเทพน้อยแหละ ก็ยิงแบบวงกลม ทำเป็นวงกลม ก็แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พยายามกดใส่พื้นเนี่ย แล้วประมาณเอวประมาณ ยิงให้มันครบ I'am Soul Cat Gaming ก็ขอจบ แล้วแบบ แค่นี้แหละ มันสำหรับโคตรมือใหม่นะ